มาครับมาเล่นเกมเก้าอี้ดนตรีใช่ไหมฮะ
ใช่ที่ไหนนะฮะไมโครโฟนดนตรีครับ
อ่า เออสวัสดีครับพบกับเราสองคนในช่วงวันสบายสบายสไตล์นายต้นตาลและพี่เทพ
เย้
ไหนจะพาผมและท่านผู้ชมมาเล่นเกมอะไร
ก็ไมโครโฟนดนตรีครับท่านผู้ชมครับ
ง่ายๆซื่อๆแบบนี้เลยเหรอ
เราเลือกมาแล้ว ห้า best seller
คือต้องบอกท่านผู้ชมให้เข้าใจก่อนว่าวันนี้ผมและพี่เทพเนี่ยจะมาแนะนำนะ present ไมโครโฟนที่ไม่เคยมาเช้านะครับ
ไมค์สายนั่นเองครับท่านผู้ชม
ต้องบอกว่าเป็นไมโครโฟนใช้สาย
ถูกต้องครับ
ที่เราเรียกสั้นๆว่าไมค์สายนั่นเอง
ถูกต้องครับ
นะฮะถึงว่าไม่เคยมาเช้านะฮะยังจะเล่นอีกนะฮะ
ติดโป๊ะ
<laughs> ท่านผู้ชมเราจะแนะนำนะห้าไมค์สายที่ขายดีที่ช็อปของเราในปี
ครับ
สองพันยี่สิบสาม
ถูกต้องครับ
ไปเปิดข้อมูลจัดซื้อเขาตอนไหนว่าขายดีบ้างอะไรแบบนี้นะก็นี่แหละฮะได้มาเนี่ยเป็นห้าอรหันต์ดังนี้
อืม ครับผม ห้าอรหันต์
เออที่พี่เทพบอกให้ตั้งชื่อว่าห้าอรหันต์ในที่นี้เฉพาะช็อปหรอกนะท่านผู้ชมนะต้องบอกก่อนนะ
ครับผมครับ
มีอะไรบ้างพี่มีอะไรบ้าง
ผมขอเรียงลำดับนะฮะ จากตัวที่ขายดีลำดับที่ห้าก่อน
อ่ะ เออดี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 
อ่า SOUNDVISION DM แปดเก้า ครับ
ตึบตึบต้องมีเพลงไหมตึบตึบตึบตึม
ตึมตะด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 ึมตึมตึม
อ่านะฮะ
นี่แหละครับแบบนี้ครับ
อ่าต่อเลยต่อเลย
กล่องหล่อๆ
ครับผม
ตัวถัดมาครับผม SENNHEISER e แปดสามห้า ครั
อันนี้ชัดไหมฮะชัดนะเออโอเค
บ อันนี้แบรนด์เยอรมันนะฮะ
ครับผม
นี่ก็ติดหนึ่งในห้านะครับ
ขายดีลำดับที่สาม
ตัวนี้ก็คือ พี จี เอ ห้าแปด จาก SHURE
เอเห็นชัดไหมครับผมต่อไป
เจนครับ
ขายดีลำดับที่สอง
ลำดับถัดมาครับผมนี่คือ SHURE Beta ห้าแปด ครับ
ครับผมและขายดีลำดับที่หนึ่งได้เก่า
ลำดับที่หนึ่งได้แก่
อ๋อนี่ฮะท่านผู้ชม
SHURE เอส เอ็ม ห้าแปด แอล ซี ครับผม
เออนะท่านผู้ชมนะก็ต้องบอกว่านี่คือห้าลำดับไมโครโฟนขายดีที่ช็อปของเราในปีนี้
ครับผม
นะฮะท่านผู้ชมครับทีนี้เห็นบอกผมและท่านผู้ชมไม่บอกว่าตอนต้นไง
อ่า
วันนี้จะทำคลิปแบบเล่นเป็นไมโครโฟนดนตรีคล้ายๆเก้าอี้ดนตรีมันเป็นยังไง
ถั่วต้มถั่วต้ม
ยังไงยังไง
ก็คือมีเพลงใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
เพลงก็จะมีท่อนหนึ่งหนึ่งสองสามห้าเนี่ยเราก็จะเรียงใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าสลับกันไปเรื่อยๆให้ฟังคุณภาพเสียง
อ๋อคือจะทดสอบ
ถูกต้องครับ
ทดสอบด้วยการร้องเพลง
อ่า
แล้วก็สลับไมค์ไปเรื่อยๆ
สลับใหม่ไปเรื่อยๆถูกต้องครับ
ทีละท่อนทีละท่อน อืมเข้าใจได้เข้าใจได้มันจะทันไหมเนี่ย
อือฮึ ต้องทันนะฮะ
เหมือนเล่นเกมเลยนะอ่ะว่าแล้วก็ไปทดสอบคุณภาพเสียงไมค์กันเลยดีกว่าครับ
เชิญเลย
ต่อกันเลยวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยสิ
ครับ
ว่า character แต่ละตัวเป็นไงบ้าง
อ่ะเราเริ่มจากอันดับที่ห้าก่อนนะ
เออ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 
ก็คือ SOUNDVISION DM แปดเก้า ถ้าพูดถึงเรื่องของการร้องง่ายดูดเสียงไวนะให้เสียงที่ชัดเจนมีความนุ่ม
เออ อ่า อ่า อ่า
ผมว่าตัวนี้ ดี เอ็ม แปดเก้า มีความตอบโจทย์ตรงนี้แล้วก็ราคาประหยัดด้วย
เออ รู้สึกเหมือนกันท่านผู้ชมราคาประหยัดเหรอ
อ่า
เดี๋ยวราคาเดี๋ยวไล่ทีหลังท่านผู้ชมจะได้จะได้ฟังราคาห้าตัวจะได้จำได้
ถูกต้องครับ ครับ
อ่ะทีนี้
อ่ะ
ลำดับที่สี่เลย
ลำดับที่สี่นะฮะอันนี้เจ้าพ่อจากเยอรมันนะ SENNHEISER อี
อืม เออ
แปดสามห้า
หลงเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
อ่ะให้คุณตาลบ้างอันนี้สลับกัน
คือท่านผู้ชมต้องบอกนะ character ไม่เหมือนกับ ดี เอ็ม แปดสิบเก้า นะ
ครับ
มาอีกทางนึงเลยนะ
อือฮึ
เสียงค่อนข้างเปิด
อ่าเปิด
เปิดโล่งๆโปร่งๆ
ครับ
เออที่ผมร้องเพลงเนี่ยนะฮะคือผมร้องเพลงเหมือนใช้กำลังใช่ไหมเพลงของ
อือฮึ
พี่วงไม้เขาเนี่ย
ครับครับ
มันต้องแบบเน้นคำอะไรหน่อย อี แปดสามห้า เนี่ยเก็บเสียงผมอยู่ทุกเม็ดเลย
แบบชัดมากนะ
ชัดจริงๆท่านผู้ชม
ครับ
ก็ดีนะตัวเนี้ย
ครับผม
ผมไม่ค่อยได้จับไมค์อื่นนอกจากเนี่ยแบรนด์ SHURE กับทาง SOUNDVISION เขาอ่ะ
อือฮึ
ก็ประทับใจเหมือนกันนะครับตัวนี้คือใช้ได้เลยนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ Sennheiser มีอีกหลายหลายรุ่นนะจากแปดสามห้าขึ้นไปแปดสี่ห้าอะไรผมก็เห็นอยู่นะ
อะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ
ตัวนี้ถือว่าผ่านเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
ถัดไปลำดับสามครับผม
อ่า พี จี เอ ห้าสิบแปด
นี่ พี จี เอ ห้าแปด ถ้าเกิดว่ามองหาไมค์ราคาไม่เกิน สามพัน บาท
เออ
ที่ให้เสียงเขาเรียกว่ากลมกล่อมแล้วกัน
เออ
กลมกล่อมนะ
ครับ
ไม่ทุ้มไม่แหลมจนเกินไปมีความละเมียดละมุน
อ่าเออเออเออ
พี จี เอ ห้าแปด ตอบโจทย์ครับ
ตอบโจทย์นะท่านผู้ชมมันเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าราคาไม่แพงของ SHURE เขาอะแต่ก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะ
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับ
อ่ะลำดับที่สองครับคุณต้นตาล
เอาผมเหรอได้ได้ได้
อ่า
เบต้า ห้าสิบแปด เอ
ครับ
ท่านผู้ชมขวัญใจใครหลายๆคนเลย
อือฮึ
นะฮะคือใครมาสัมผัสเบต้า ห้าสิบแปด เอ เป็นครั้งแรกเนี่ยก็จะหลงรักเอาง่ายๆท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างแรกเลยมันไว
หลงรักไปเลยนะฮะอืม มันไว
ไวมันแบบร้องไม่มีเหนื่อยอะ
อ่าฮะ
ร้องสบายคุณผู้ชายคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงจะชอบเลย
เออเออฮะ ครับผม
ว่าตัวนี้มันดูดเสียงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือร้องเบาๆก็เสียงออกแล้วอะไรเงี้ย
ร้องอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะต้องบอกว่านอกจากจะดูดเสียงไวแล้วยังมีเนื้อเสียงอีก
แล้วก็ชัดเจนดีนะ
นวลเชียว ท่านผู้ชมฮะคือเนื้อเสียงของเขานวลเชียวนะฮะ
ครับผม
ต้องต้องพูดถึงสเปคสักนิดนึงได้ไหมมันสะดุดอยู่ตรงเบต้า
ครับ
ห้าสิบแปด เอ
อืม
รูปแบบการรับเสียงของเขาเนี่ยคือเราจะไม่ค่อยเน้นสเปคนะท่านผู้ชมนะจะได้ฟังสบายๆเขาเป็นรูปแบบการรับเสียงแบบ
อือฮึอือฮึ ครับ
super cardioid
super cardioid ครับ
รับด้านหน้ามีหางนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ด้านหลังด้วย
คือต้องบอกว่าห้าตัวนี้เป็นรูปแบบอะไรนะพี่
อ่าแบบ cardioid นะฮะผม
ทั้งหมดนะยกเว้นเบต้า
ครับ
ห้าสิบแปด เอ ที่เป็น
ครับ
รูปแบบการรับเสียง pattern super cardioid ครับ
อือฮึ
ก็ให้ character เฉพาะตัว
ครับผม
อ่ะ number one บ้าง
number one นะฮะ SHURE เอส เอ็ม ห้าแปด
ครับผม
จริงๆรุ่นนี้มันมี เอส เอ็ม ห้าแปด แอล ซี ก็คือไม่มีสวิตช์
อ่าอ่า
ถ้าลงท้ายด้วย S ก็จะมีสวิตช์นะฮะ
ตัวที่ขายดีที่ shop เราเป็น แอลซี
เป็นแอล ซี ไม่มีสวิตช์
ราคามันก็คุ้มไง
ครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่านะฮะถ้าเกิดว่าสายร็อกอะไรพวกนี้ก็จะชอบมาก
อ่าอ่า
เพราะว่าร้องไปแล้วเนี่ยเสียงมันไม่มีแตกพร่าเลย
ครับผม
เสียงทรงพลังมาก
ครับ
มีความหนักแน่นนุ่มนวลในตัวนะฮะ
เออ
ถ้าใครแบบสายหนักแน่นสายร็อก เอส
อืม
เอ็ม ห้าแปด ตอบโจทย์แน่นอนครับ
ครับผมและนี่ก็คือทัศนะของเราสองคนนะฮะแหมพูดเหมือนวิเคราะห์บอลเลย
เหมือนวิเคราะห์บอลเลยนะฮะ
นะท่านผู้ชมแน่นอนว่าสำหรับท่านใดที่สนใจนะยังมีเวลาอยู่นะ
ครับ
เรียนเชิญที่ช็อปหน้าร้านของเราก่อนจะหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่
อ่ะฮะ
หาไมค์ไว้ใช้ส่วนตัวไง
อ่ะมาดูราคากันสักหน่อยไหม
อ้าว ถูกต้องเลย
อ่า
ไหนเปิดราคาเปิดโพยได้เพราะว่าราคาอัปเดตอยู่ตลอด
ขอดูโพยหน่อยขอดูโพยหน่อย อืมใช่ฮะ
ไหนว่าราคาโปรโมชั่นมาทั้งห้าตัวเลยขอนี้
เอาเริ่มจากอันดับห้าเลย
อ่า ลำดับห้าครับ
นะครับก็คือ
SOUNDVISION ดี เอ็ม
SOUNDVISION DM แปดเก้า
ครับผม
ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นโอ้โห
พันกว่าบาทเอง
ถูกต้องครับ
ครับผม
ต่อไป Sennheiser นะฮะลำดับที่สี่นะ
อ่า
อีแปดสามห้า
ครับผม ครับ
ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับโอ้โหต่อไปครับผม
อืม
SHURE PGA ห้าแปด ลำดับที่สามนะครับ
ครับ
ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับ
โอ้ชัวร์ด้วยนะ
ถัดไปลำดับที่สองครับ
ครับ
นี่คือ Beta ห้าแปด เอ ครับ
ครับ
นี่จะพ่อเสียงหวานเลยนะฮะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับเย่้
เล
Number one ลำดับที่หนึ่งของเรานะฮะ
ครับผม
SHURE เอส เอ็ม ห้าแปด แอล ซี สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
เออ
รวมภาษี
เออใช่แล้วท่านผู้ชมนะนี่เป็นราคาโปรโมชั่นที่รวมภาษีเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนสำหรับท่านใดที่สนใจไง
เรียบร้อย ครับ
เรียนเชิญทดสอบคุณภาพเสียงด้วยตัวท่านเองที่ช็อปหน้าร้านของเราได้เลยครับ
ครับผม
หรือในเบื้องต้นฮะเข้าไปส่องสเปคก่อนเปรียบเทียบ compare สเปคซะหน่อยถูกใจตัวไหนนะฮะได้ที่เว็บไซต์ของเราครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sounddd dot shop ครับผมก่อนจบคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนและทีมงานเน้นย้ำกันทุกครั้งก่อนจากกันครับว่าซื้อเครื่องเสียงดี
ได้ความรู้สึกดีๆ
ๆมีที่นี่ที่เดียวที่
สาวดีดีดอท
สาวดีดี ดอท ช็อป
ช็อป
สวัสดีครั
สวัสดีครั
บอุเล
บ
่